สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สนุก Live Chat นะครับ วันนี้สนุก Live Chat นะครับกลับมาอีกครั้งกับความคิดถึงเลยนะครับห่างหายกันไปร่วมแรมเดือนได้เลยนะครับ วันนี้นะครับพิธีกรคนเดิมครับตีน้อยคอยรักแท้นะครับ ก็มาดำเนินรายการนะครับสำหรับสนุก Live Chat นะครับ ถ้าใครที่ติดตามตอนเก่าๆไม่ทันนะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูเทปย้อนหลังได้ที่ vdosanook dot com นะครับ โดยค้นหาคำว่า Live Chat นะครับ แล้วก็แนะนำตัวเลยครับพิธีกรคู่วงตีนะครับ
ค่ะก็ยังเป็นแก้มใจคนเดิมสวัสดีค่ะ
อืม
ค่ะก็วันนี้เราก็คิดถึงกันมากเนาะกว่าจะได้มา
ครับผม
live chat กันวันนี้
ครับผมและปีนี้นี่เรียกได้ว่ามีงานแต่งงานเนี่ย
อืมแล้ววันนี้เป็นใครคะ เยอะมาก
เยอะมาก เยอะมากๆเลย
ช่วงยิ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยว่าเยอะจริงๆ
ครับผม
ค่ะ
เราก็ต้องพาศิลปินที่เกี่ยวข้องกับงานแต่งงานนะครับ
อืม อ่าทำไมคะเขาเป็นใครอะไรยังไง
อ่า เป็นเชฟทำอาหารอยู่ข้างหลังครับ
อ๋อ
โอ้โห
ไม่
คุณชาคิดครับไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าเอ่องานแต่งงานหลายๆงานเนี่ยก็เอาเพลงของศิลปินวงนี้นะครับไปใช้ในงานแต่งงาน
ใช่ ใช่
วงนั้นก็คือ
วัชราวลีพลัสค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสามคนเลยนะครับ อยากให้พี่ๆวัชราวลีนะครับ แนะนำตัวกันก่อนเลย
แนะนำตัวกันก่อนละกันอืม
อ่ะพี่มิว
ผมมิ้วครับ มือกีตาร์ครับ
ครับ นี่นิ้วมือกีตาร์นะครับ
พี่มิวค่ะ
ชัดๆเลยนะ ชัดเลย
ครับผมปั๊มนักร้องแล้วก็แต่งเพลงครับ
อืมพี่ปั๊มนะคะ
อืมปั๊ม
จุ๊บตีกลอง
ค่ะพี่จุ๊บนะคะอืม
จุ๊บนะครับ พี่จุ๊บตีกลองนะครับอ้าวขอกลองหน่อยครับ
ต้องต้องมีประจำทุกคนนะ
ไม่ได้เตรียมมานะ เออ
อืม
อยากจะรู้จักว่าวัชราวลีนะครับ มามีที่มาที่ไปยังไงถึงได้มารวมกันเป็นวัชราวลีครับ
อืม
อ่ะพี่มิว
ก็ทีแรกเลย
ครับผม
อ่า จะมีสมาชิกเราเป็นมือคีย์บอร์ดนะครับ
ครับ
อืม
เอ่อเขาจะแต่งงาน
โอ้
อืม
เขาก็เลยบอกปั๊ม
ครับ
นักร้องให้ เออปั๊มเขาทำเพลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยบริษัทเขาก็
ครับ
เออเขียนเพลงเซอร์ไพรส์เจ้าสาวเขาหน่อย เขาจะแต่งงาน
โอ้ ครับ
อ่าปั๊มก็ทำเพลงเสร็จอะไรเงี้ย ก็เรียกเพื่อนๆที่เรียนเคยเรียนมาด้วยกัน
ครับ
คือห่างหายไม่ได้เจอกันนานมากเลยก็เรียกมา ก็มาช่วยกันทำเพลง มาช่วยกันทำเพลง
ครับ
แล้วก็พอทำเสร็จ
ทำไมมันเศร้าอย่างนี้ <laughs> โอ้โห
ดูมันดราม่าดราม่านิดๆนะ
พอแล้วเศร้าแล้วเนี่ย
นี่เรียกว่าเป็นงานรวมกันเฉพาะกิจเลยใช่ไหมคะตอน
เออ
ใช่ครับ
แรกอืม
มันเป็นการรวมกัน
โอ้โห
อันนี้สนุกไปสนุกไป
เออ
ต่อ
อันนี้สนุกไปนิดนึง
สนุกมากอันนี้สนุก อ่าแล้ว
จริงใจมากเลย
อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อืม
ปั๊มเขาก็เฮ้ยจะชื่อเพลงอะไรดีก็
ครับ
เจ้าสาวแล้วกันเจ้าสาวชื่อลูกอม
อ๋อ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของเพลง
อ่า ลูกอม
ลูกอม
อืม
เสร็จแล้วชื่อวงก็ <laughs> เนี่ยแหละครับ ชื่อจริง
เป็นชื่อจริงของ
ของ
วัชรา
เจ้าสาว
ลูกอม
วลีนี่คือ
ด้วย
ชื่อจริงของลูกอม
อืม
คือชื่อจริงของคุณลูกอม
คุณลูกอมใช่
ใช่ครับ
อ๋อ นี่คือที่มาเป็นอย่างนี้
เออ
แต่ที่ตั้งนี่ก็ไม่ได้ว่าจะตั้งวงเพื่อจะไปเล่นไปทำอะไรนะฮะก็
นี่เอง ครับ
แค่นี้แหละเพลงนี้แล้วก็จบอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ว่าพอดีว่าเพลงนี้ก็ได้รับแบบเหมือนความนิยมต่อเนื่อง
เฉพาะกิจเฉพาะกิจ
ประมาณ
แบบมากมาก
มาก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 ๆเลย
ฮะ
เรียกว่าเข้ามาอยู่
ลุงลุงก็เลยต้องมาฟิตกัน
<laughs> ฟิตอะไรฟิตอะไรเฮ้ยจบ
อ๋อ
ลุงก็เลยได้มาปรับปรุง
ก็มา
featuring featuring คือร่วม
อ่า
โอ้โห
กันร้องเพลงร่วมกันร้องเพลงร่วมกันเออ
รวมกันรวมกันร้องเพลงอ่ะ ร้องเพลงแต่งเพลงนะอืม
ครับผมได้ข่าวว่าตอนแรกเนี่ยมีสมาสมาชิกในวงเนี่ย
เยอะกว่านี้อืม
หกคนหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับหกคน
ครับ
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้เหลือสามจริงๆจริงๆสองกับพูดอีกหนึ่ง
สามนะครับ <laughs> เป็นไงมาไงจากหกมาเป็นสามครับ
อันอันนี้ในกล้องเห็นเขาเปล่าครับ
เห็นค่ะ
ชัดเจนมาก
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
เห็นไง
เห็นเห็น
โอเคเห็นนะถ่ายติดนะ
เห็นนะ
ไม่ใช่ชมรมขนลุกนะครับนี่บอกอายุเลยนะครับดูตั้งแต่สมัยไหน
แก้มเกิดไม่ทันจริงๆนะอืม
ครับผมแล้วเป็นไงมาไงครับหกมาเหลือ สามตอนนี้
ก็ ก็คือแต่แต่ที่
ครับผม
นอกนั้นสมาชิกเขาก็มาเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนเขาก็มาแต่เขาเขามาเล่นไม่ได้หรอกนะเพราะว่าแบบ
อ๋อคือมาครบ
ที่ทำงานเขาเขาทำงานประจำ
แต่ละคนคือจะมีงาน
อย่างอย่างเดือนหนึ่งลาได้สองครั้งอะไรเงี้ยก็จบแล้วครับก็
ใช่ไหมครับ อืมดูว่าชีวิตมันเศร้านะครับ
ใช่ครับ
คนมันแซดอารมณ์ก็แมดมันแบด
เอาอีกแล้วเศร้าอีก
แต่แต่
จริงๆ
จริงๆอะ
ผมเป็นคนไม่มีงานทำอยู่แล้วนะครับ
อืม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆนะครับ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ว่างเลย
อ๋อ
ผมแบบทำงานแบบอิสระอะไรเงี้ย
อืม
คือเล่นดนตรีกลางคืนอะไรมันอาจจะง่ายหน่อยมือ
ครับผม ครับผม
เหมือนจะเศร้าแล้ว
กลอง
ตามเอ่อผับเพื่อชีวิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ตลอด
<laughs>
รู้รู้อีกเนาะ
โอ้โห
แล้วจริงๆทั้งสามคนมีมีมีงานเป็นประจำอยู่หรือเปล่าครับ
มีครับ
ก่อนที่จะมาเล่นเล่น
ครับครับ
ใช่ใช่
ใช่
แต่ละคนทำอะไรกันมาบ้างครับ
อย่างอย่างผมก็ผมเปิดบริษัทผลิตเพลงองค์กรเพลงโฆษณาเพลงอีเวนต์อะไรพวกนี้อยู่แล้วครับ
อืม ครับ
ครับอย่างอย่างจุ๊บนี่เขาก็
จุ๊บ
สอนดนตรี
เป็นครูอะไรเงี้ย
เล่น
พวกเอ่อตีกลองอย่างเดียวหรือเปล่า
โยคะอะไรเงี้ย
โยคะนะครับเป็นดนตรีประเภทหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งจะเล่นด้วยท่าทางนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เขาเขา
ประมาณนั้น
มี
ปล่อยไปด้วยนะเอาโอเคผ่านผ่านครับ
รับงานตั้งศาลอะไรอย่างงี้บ้าง
ไม่มีแย้งไม่มีแย้งอะไรเลย
เอาด้วย
พูดเล่นพูดเล่น
เอาทุกอย่างนะครับโยคะตั้งศาล
พูดเล่นพูดเล่น
โอเคโอเค
ผมก็เออเล่นดนตรีกลางคืนเป็นหลักแล้วก็มีเปิดโรงเรียนสอนที่บ้านครับ
กลางคืน ครับ อ๋อ
เป็นโรง
มีโรงเรียนเลยนะครับ
ก็แบบโรงเรียนเล็กๆอะฮะ
อืม
ก็คือตรงนี้ก็คือ
ยี่สิบไร่
โอ้โห
ยี่สิบไร่
พูดเล่นพูดเล่น
เล็กมาก
นะครับ
พูดเล่นพูดเล่น
คือเอ่อบททดสอบที่จะเข้าโรงเรียนนี้นะครับยืนตั้งแต่ไร่แรกนะครับตะโกนให้ได้ยินที่ยี่สิบไร่นะครับถึงจะ
โอ้โห
อันนี้
เยี่ยม
ผ่าน
ฝึกอะไรกันคะ
จริงๆเยี่ยมจริง
ถึงจะผ่านนะครับ
อืม นี่คือแสดงว่าคนที่ไม่อยู่ตรงนี้ก็คือที่จะมาแบบมาอยู่เป็นวัชเอ่อวงวัชราวลีพลัสที่แบบว่าตัวจริงนี้ใช่ไหมส่วนคนอื่นก็ยังมาแจมแจม
ๆใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ เออมือมือเป็นโนเขาก็ตอนนี้เลี้ยงเลี้ยงลูก
อ๋อเลี้ยงลูกแล้ว
เลี้ยงลูกไปแล้ว
ใช่
เลี้ยง
นะครับ
ครับ
ลูกแล้ว
ก็คือจากแต่งงานร้องเพลงไป
กับคุณลูกอม
ขอรอให้ลูกเข้ามหาลัยก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับ
เรียบร้อยแล้ว
อืม
มา
โอ้
อืมไม่นานไม่นานยังมีแรง
อย่างนี้นี่เอง ครับผมไม่นานเลยยี่สิบปีนะครับวัชราวดีช่วงนั้นก็น่าจะเรียกได้ว่า
อืม
ก็ร้อยนะ
กลมกลืนกลมกลืนดูกลมกลืนนะครับ
กลมกลืนนะ อ่ะแล้วทำไมจากวัชราวลีที่เป็นชื่อของคุณลูกอมเนี่ยทำไมกลายมาเป็นวัชราวลี plus ได้
plus มี plus ด้วย
plus นี่มาจากไหนอะไรยังไงคะ
เออ plus plus คืออะไรครับ
ครับ
ครับ
อืม
จริงๆคล้ายๆกับว่าจริงๆคนคนเราคนจะจำเราในภาพงานแต่งใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
เพลงแต่งงานอะไรเงี้ยมันคล้ายๆกับว่าเราพอเราปล่อยเพลงร่มสีเทาเนี่ยเรากำลังจะบอกว่า เพลงเราเนี่ยบวกบวกได้ในมุมอื่นนะมันไม่ใช่แค่
อืม
อืม
แค่แค่เฉพาะเพลงแต่งงานนะครับอย่างร่ม
ใช่ใช่
ครับ
สีเทาก็เป็นเพลงแบบว่าเพลงให้กำลังใจ
ครับ
ใครที่แบบเคยท้อทุกข์อะไรเงี้ยพอฟังเพลงนี้ก็รู้สึกว่าอาจจะดีขึ้นได้อะไร
อืม
ใช่
โอ
เงี้ยนะครับ
อื้ ม
ครับผมและอย่างเพลงเพลงใหม่ๆของเราอย่างทรายอย่างถนนบนต้นไม้อย่างก็จะเป็นมุมมองมุมมองแยกๆกันออกไปอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ครับผม
เรียกได้ว่ามีหลาย
ครับ
ๆ มุมมีหลาย
ครับ
ๆ มุม ไม่ใช่มีมุมเดียวคือมุมแต่งงานนะครับ
ฮะฮะ
อาจจะมีมุมข้าง ๆ งานแต่งงานด้วย
ฮะ
ไม่ใช่
โธ่
ไม่ใช่
แต่เพลงจะออกเป็นแนวบวกใช่ไหม
ครับผม
ครับ
แล้วก็เรื่องแนวดนตรีนี้เป็นยังไงคะของวัชราวลีพลัส
ใช่
เออ แนวดนตรีสไตล์ของนะ
อืมใช่จะเป็นสไตล์แปลก
ถ้าถ้า เอ่อถ้าพูดพูดพูดกว้างๆก็จะเป็นป๊อปครับผม
ๆอืม
พ็อป
แต่ถ้าถ้าพูดลง detail ไปนิดนึงมันก็จะเป็นเอ่อ retro soul pop คือมันจะมีเมโลดี้ของความความเป็น soul อยู่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
มีป๊อปเป็นหลักแล้วก็มีความ
ครับ
เก่าๆบ้างนิดๆต้องต้องต้องลองฟังในใน
อ่า
sound sound ของเพลงใหม่ๆของเรานะครับ
ใช่ใช่
อย่างตั้งแต่ทรายถนนบนต้นไม้อย่างเนี้ยจะ
ครับ
คือวงเราเนี่ยสีจะเริ่มเริ่มชัดขึ้น
ครับ
ครับ
ชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เอาจริง ๆ คือติว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักว่า Retro Soul Pop เนี่ยครับ
ครับ
มันต่างกับ Pop เฉย ๆ ยังไงช่วยช่วยนิยามให้หน่อยได้ไหมครับว่า
อืม
ครับ
มันต่างกับ Pop เฉย ๆ ยังไง
คือจริงๆมันอยู่ในมันอยู่ในป๊อปนั่นแหละครับแต่เพียงแต่ว่ามันแค่
ครับ
มันมีสีของออร์แกนที่
ครับ
อืม
ที่ที่หลายๆคนเขาไม่ค่อยชอบใช้กันอะไรเงี้ยเราแต่เราชอบใช่อะไรเงี้ย
ใน Pop อ๋อแต่เราชอบ
มัน
ครับ
ครับอ่าแล้วก็ ถ้าถ้าถ้าภาคภาคที่ชัดที่สุดของวัชรวลีน่าจะเป็นภาคของเมโลดี้ทำนองนะครับ
อืม
อืม
ครับทำนองของเราเวลาฟังปุ๊บเราจะรู้ว่าเออเพลงของวัชรวลี
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าอะไรประมาณนี้ครับคือมันจะตัวจะลง detail เยอะไปไหมไม่ไม่เยอะนะ
อืม
ครับคือตัวเมโลดี้มันจะไม่ไม่ mass ขนาดแบบแกรมมี่ อาร์ เอส อะไร
ครับ
อ่า
เงี้ยครับ
อืม
ประมาณนั้น
ครับผมแล้วมันก็จะไม่
ทางบ้านค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหมาจากทางบ้านเลยขอบคุณครับ
อ่า มีสายตรงมา
ขอบคุณมาก
อ่า
เลย
พูดถึงโทรศัพท์มาปุ๊บใครที่อยากจะถามอะไรนะครับกับวงวัชราวลีนะครับ
อืม ใช่
สามารถที่จะถามมาได้ในห้อง live chat ตอนนี้เลยนะครับคำถามที่น่าสนใจเราจะหยิบมาถามแน่นอนนะครับ
อ่าแล้วพี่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 จะอาจจะตอบได้ด้วยอ่าแล้
อ่าเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
วจะใช้ชื่อเป็นอะไรคะพี่ตี
ครับ เป็นอ่า J I R A W A T E E นะครับ จิรวัตรตีนะครับ ใช้ account ของตีไปก่อนนะครับก็คือ
อืม
อ่า
พี่ๆสามารถที่จะตอบได้ด้วยนะครับ
อืม
จะมีอัลบั้มเต็มออกมาไหมคะนะคะ จากน้องป๋อมนะครับ จะมีอัลบั้มเต็มออกมาไหมคะ
อืม
จริงๆก็ เราตอนนี้เรากำลังซุ่มได้ประมาณแปดเพลงแล้วครับ
ครับผมและจะซุ่ม
อืม
อีกนิด
จากยี่สิบ
ต่อไป
จากยี่สิบ อีกนิดเดียวครับ
จากจากจากเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้ได้ประมาณแปดเพลงแล้ว
แปดจะเอาสัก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 เท่าไหร่ดีครับ
อีกอีกสักสองเพลง
อ๋ออีกสักสองเพลง
อาจจะ
ครบเร็วๆ
นี้คือจะปล่อยของแล้ว
อัลบั้ม
นี้แน่นอนเร็วๆนี้
อดใจรออีกนิดนึงเนาะ
อีกนิดเดียวแปดเพลง
อืม
ตอนนี้แปดเพลงไปแล้ว พี่ๆอยากจะเล่นอ่ะอยากจะเล่นเหรอครับ <laughs> คำถามนะครับ
featuring
พี่ๆอยากจะ featuring กับวงไหนมากที่สุดดีกว่า จากน้องแสนนะครับ สงสัยมาจากบางแสนนะครับ น้องแสน
อ๋อ
อยากจะ featuring กับวงไหนครับ
คือถ้าสามคนอาจจะตอบไม่เหมือนกันนะครับ
ครับผมงั้นเอา
ใช่ครับ
อืมได้เอา
ทีละคนเลย
อาทีละ
ทีละคน
แล้วกันครับ
คนแล้วกัน
ได้เลยอืม
อ่ะพี่มิ้ว
เยี่ยมมากเลยครับสำหรับวงแรกนะครับ
อ๋อ
<laughs> ยังค่ะ
อ่า
พี่มิวอืม
featuring นะครับผมก็
คำนี้มันดูซุ่มเสี่ยงนะ <laughs> มันดูซุ่มเสี่ยงมาก
เศร้าอีกแล้วครับ
ครับผม
เป็นวงที่เขาไม่ได้อยู่แล้ว
เอ้ยจริงไหมครับ
วงไหน
เอ้ยอ๋อแบบ โอ้โหไม่ไม่อันนี้อันนี้เอาเป็นว่า
ครับผม
ชอบชอบครับพอสโจพอส
พอสนะครับ
อืม
อืม
ครับ
ครับผมอันนี้ผมไม่แซวแล้วกันนี้ผม
แนวแนวแนวน่า
ใช่
ไม่แซว
จะแนวแนว
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
เดียวกันเนาะเป็นแบบ
ครับผมแต่
ชอบ
พี่จุ๊บ
ชอบชอบแนวนี้เลยชอบแนวนี้เลยนะครับ
ชอบใช่ครับใช่
อ่ะพี่จุ๊บ
อ้าว